สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงิน วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่าโอ้ชะตา เศรษฐาเอ๋ย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวบอกว่า คุยไปเมื่อวันก่อน ว่าจากวันที่ สิบสอง ธันวาคมปีนี้ จนถึงวันที่ เก้า เมษายนปีหน้า มันจะเป็น สี่ เดือนเงื่อนตายของรัฐบาลเศรษฐาคุยไปเมื่อวันก่อนนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงคิดว่า สี่ เดือนเงื่อนตายผมนี่หมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่า สี่ เดือนนี้แหละครับจะเป็นช่วงที่รัฐสภาเนี่ยเปิดสมัยประชุมสภานิติบัญญัติ หมายถึงอะไรหมายถึงว่าสภาทั้งสองสภาก็คือสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภาหรือว่าสสแล้วก็สวเนี่ย เขาจะมีการประชุมพิจารณาได้เฉพาะเรื่องบางเรื่องเท่านั้นนะครับอย่างเช่นร่างกฎหมายอันนี้ได้เช่นการแต่งตั้งถอดถอนบุคคลเช่นเรื่องเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์หรือว่าการตั้งกระทู้ถามอย่างนี้ได้ ส่วนถ้าจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้หรือไม่เนี่ยคำตอบคือไม่ได้ครับ นั่นคือนับจากธันวานี้จนถึงเมษาปีหน้าเนี่ยแปลว่าพรบกู้มาแจก ห้าแสนล้านของเศรษฐาซึ่งเป็นร่างกฎหมายการเงินเนี่ยนะครับ จะเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา รัฐบาลเพื่อไทย จะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้นั่นแหละครับคือการตั้งคำถามเอาไว้ผมก็เลยขีดเส้นใต้เอาไว้สองเส้นเอาไว้ภายในสี่เดือนนี้ถ้าเกิดพรบกู้มาแจกผ่านรัฐสภา รัฐบาลเศรษฐาก็ขยเยกต่อไปได้แต่ถ้าไม่ผ่านล่ะครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยนายกก็ต้องลาออกรัฐบาลก็ต้องยุบไปโดยปริยายนะครับ และตามมารยาทแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยต้องหลีกทางให้กับพรรคร่วมอันดับสองได้ฟอร์มรัฐบาลขึ้นมาใหม่เน้นว่าโดยมารยาทนะครับเว้นแต่ว่าคนที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะมีริษยาคติในเมื่อกูอดกินก็อย่าให้คนอื่นได้กินเลยแทนที่จะลาออกก็ใช้วิธีการคว่ำชามข้าวทิ้งมันซะ คือยุบสภามันไปซะเลย แต่ว่าสสเพื่อไทยที่ยังหายใจทางเหงือกอยู่ตอนนี้เนี่ยคงไม่ยอมแล้วครับส่วนแนวคิดที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งเนี่ยคิดได้ครับ แต่มันเป็นไปไม่ได้เชื่อหัวไอ้เรืองนะครับ ทางที่จะเป็นไปได้ก็คือว่าพรรคอันดับสองในพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันนี้ซึ่งก็คือภูมิใจไทยของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ชื่อว่าอนุทินชาญวีรกูลนั่นแหละครับ มีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์อย่างชอบธรรมเลยในการฟอร์มรัฐบาลต่อจากนายกเศรษฐา หน้าเสือ ตามเส้นทางรัฐสภามันเป็นอย่างนี้นะครับแต่หวยจะออกตามนี้หรือไม่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับ มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขสี่เดือนเงื่อนตายนั่นแหละ ไม่เพียงแต่พรบกู้มาแจกเท่านั้นนะครับที่เป็นกรรมวิบากยังมีร่างพรบงบประมาณปีหกเจ็ดวาระสองวาระสามและก็ร่างเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกลเขาอีกต่างหาก โอ้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี่ กับระเบิดใต้ตูดเศรษฐาทั้งนั้นเลยนะครับ แต่เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน มีโอกาสได้อ่านที่โหนฟองสมาน จามอนจันเนี่ยโพสต์ผมต้องร้องเฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย คืออย่างนี้ครับเจ๊ฟองเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าอย่างนี้ ท่านนายกโปรดอย่าเพิ่งตกม้าตายหรือเร็วไป จุดเปลี่ยนสำคัญเก้ามกราคมหกเจ็ดก่อนหรือหลังเจ็ดวัน พฤหัสบดีกาลกินีจรทับลัคนาอาทิตย์หนึ่งตัวแทนผู้นำคนมียศศักดิ์ทุกระดับของเมืองเดินหน้าเพียงแต่จะเป็นใคร ด้วยเมืองต้องคาดชื่อปัสสวชีโวท่านว่าชะตาคาดต้องอุบาทร้ายหนักหนาทุกโศกโรคบีทาชีพชีวาอาจวอดวาย หรือไม่บุตรภรรยาทรัพย์โภคาจักเสียหายพลากพลัดจัดกระจายปนปี้ร้ายไม่เป็นอัน จากโหราศาสตร์ปริทัศน์เล่มหนึ่งรวบรวมโดยอาจารย์เทพสาริกบุตร ขอบพระคุณทุกรูป นี่แหละครับเจ๊ฟองเธอว่าไว้อย่างนี้ผมซึ่งหมายถึงคุณเปลวเนี่ยผมก็เลยไปประเมินเอาไว้ว่าสี่เดือนแต่ว่าโขนฟองสนานนี่ฟันขาดสะพายแล่งไว้แค่เดือนเดียวแค่นั้นเองนะครับไม่น่าแหมผมก็ชักห่วงนายกเศรษฐาจริงๆแล้วนะครับเนี่ย แต่เอาละครับถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองในรัฐสภาขึ้นมาหรือว่าตามตัวบทกฎหมายขึ้นมาจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีใครทำนะครับ หากแต่ปากตัวเองที่เรียกว่าโอทภัยเนี่ยทำโดยแท้เลย ล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทย ก็นายกคนนี้แหละครับไปพูดในที่ประชุมสสนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไปบอกว่าอย่างนี้ผู้กำกับใหม่ผู้กำกับนี่หมายถึงผู้กำกับสถานีตำรวจนะครับ ผู้กำกับใหม่ซึ่งผมมั่นใจว่าคงมีผู้ผิดหวังมากกว่าผู้สมหวังในห้องนี้ ที่ขอตำแหน่งไปเพราะรู้สึกมันเยอะเหลือเกิน แต่ก็มีไม่น้อยนะครับที่ได้สมหวังแต่ก็เป็นผู้กำกับใหม่ซึ่งเราจะต้องพูดคุยเรื่องนี้กันให้เข้าใจถึงถ่องแท้และต้องกำจัดปัญหานี้ออกไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ นี่เป็นคำพูดในที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยเป็นคำพูดของนายเศรษฐาทวีสินซึ่งสวมหมวกนายกรัฐมนตรี ดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง คุณเปรย์บอกว่าโถ บัวลอย เจ้าอะว่ายน้ำไม่เป็นแต่สาวเจ้าเนี่ยก็ยังลงไปเล่นน้ำมันก็เลยจมจุ้ยอย่างน่าสงสารนี่แหละครับเขาเรียกว่าตายน้ำตื้นนะครับอย่างที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยโพสต์เอาไว้ เสรีพิสุทธิ์เนี่ยบอกว่าคำให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของท่าน เปรียบเสมือนใบเสร็จรับเงินนะครับ นั่นน่ะไม่ผิดหรอกครับท่านต้องจำให้ขึ้นใจเพื่อได้เป็นนายกครั้งต่อๆไปเนี่ยว่าคำพูดนายกรัฐมนตรีมันก็คือกฎหมายไกลๆนี่แหละครับ ดังนั้นประโยคที่ท่านพูดออกไปสู่สาธารณะแบบนั้นเนี่ยมันคือหลักฐานนะครับ หลักฐานมัดตัวท่านแม้จะแก้ตัวเป็นอื่นมันก็แค่คำแก้ตัวเท่านั้นแหละครับ จะใช้หักล้างหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยไม่ได้หรอกครับ ก็อย่างที่ศรีสุวรรณจรรยาจะไปร้องปปช.โดยอ้างเอาเนื้อหาในคำร้องประมาณว่าถ้อยคำดังกล่าวอาจบ่งบอกถึงพฤติการในการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ที่สามารถเข้าไปก้าวก่าย หรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในการแต่งตั้งนายตำรวจระดับผู้กำกับได้ เพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อมได้ อันถือเป็นข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วงเล็บ สาม ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก วรรคสอง เข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง นี่แหละครับ เรื่องนี้แหละครับ เราจึงได้เห็นฉากของไอ้ขวัญของเรียมเนี่ยโดดเดี่ยวอยู่ในกระท่อมร้างแล้วก็นั่งเงาเงามองฟ้าคาบันไดทำเนียบอย่าเยียบก้นเมื่อวานนี้ ก็เพราะว่าความผิดเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับคำร้องเนี่ยจึงมีผลทางคดีขึ้นมา มันไม่เหมือนกับเรื่องพรบกู้มาแจก ห้าแสนล้านบาทนะครับอันนั้นน่ะใครอยากจะร้องก็ให้เขาร้องไปเถอะครับเพราะมันไม่มีผลอะไรเลย เรื่อง ห้าแสนล้านเนี่ย แค่พูดจา ยังไม่ได้มีการกระทำใดๆทั้งสิ้นยังไม่ได้ยื่นเข้าที่ประชุมสภาซะด้วยซ้ำไป ในเมื่อยังไม่ได้กู้เนี่ยก็หมายความว่าความผิดเนี่ยมันยังไม่เกิดนะครับไปยื่นศาลไหนศาลไหนแม้กระทั่งกับศาลพระพรหมเนี่ยท่านก็ไม่รับไว้พิจารณาหรอกครับ ฉะนั้นสบายใจหายห่วงตราบใดที่ยังไม่ได้กู้ตราบนั้นความผิดก็ยังไม่เกิดเรื่องติดคุกไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าออกพรกกู้แล้วจากนั้นค่อยนำพรกเข้าสภาทีหลังไอ้แบบนี้เนี่ยขาข้างหนึ่งของเศรษฐาเข้าไปอยู่ในตารางแล้วนะครับเพราะว่าความผิดมันเกิดขึ้นแล้วยังไงล่ะครับ เพื่อไทยเนี่ยยังมีแววฉลาดที่เลี่ยงไปออกพรบพูดง่ายๆก็คือเป็นการยืมตีนรัฐสภาเตะลูกออกนอกสนามไปนั่นแหละครับจะได้ไม่ต้องเสี่ยงคุกแล้วก็ไปอ้างกับชาวบ้านอีกต่างหากบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเพื่อไทยเนี่ยต้องการจะแจกแล้วแต่ไอ้รัฐสภาเนี่ยมันไม่ยอมให้ผ่านกฎหมาย เลยแจกไม่ได้ถ้าอยากให้แจกเนี่ยเอาอย่างนี้พี่น้องครับคราวหน้าต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์นะครับ เออครั้งนี้เนี่ยพูดได้ทำไม่เป็นยอมให้รัฐสภาคว่ำรัฐบาลไปยังพอลุกได้ ดีกว่าทำแล้วผิดกฎหมายนั่นหมายถึงคุกนะครับถ้าจะรอดคุกก็มีทางเดียวเท่านั้นแหละครับก็คือช่องหมาลอดเหมือนกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นแหละครับ ทฤษฎีทางรัฐศาสตร์กับทางนิติศาสตร์กรอบของรัฐสภามันเป็นสี่เดือนในสมัยประชุมอย่างนี้ แต่กรอบโหราศาสตร์ของแม่หมอฟองสนานเนี่ยบีบกระชับให้แค่หนึ่งเดือนแล้วก็ยิ่งดูตามสโลกปัสสาวะชีโวได้แล้วเนี่ยเพียง ขออย่าให้เป็นนายกเศรษฐาเลยนะครับผมสงสารท่านตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าท่านเนี่ยจะเมาหมัดตัวเองจนมืดตื้อสะดือจุนไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้นำคนที่มียศศักดิ์ตามรหัสดาวก็ยกประโยชน์ให้เทวดาตนนั้นที่ประทับทรงองค์เศรษฐาไปกันแล้วกันนะครับ ย้อนหลังไปดูตั้งแต่เดือนสิงหาคมสิครับ ในชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ยื่นเรื่องต่อสรรพากรให้ตรวจสอบภาษีเศรษฐาในประเด็นทำนิติกรรมอำพรางบ้าง ให้คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตเนี่ยตรวจสอบธรรมาภิบาลของบมจ.แสนสิริบ้าง และพอเดือนตุลาคม พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยื่นปปช.ให้สอบนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกตร.และก็อีกเก้าคนด้วยกันในประเด็นการแต่งตั้งผบตร.ข้ามอาวุโสขัดต่อรัฐธรรมนูญในมาตราสองร้อยห้าสิบแปดวงเล็บสี่อ้างอิงตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดพรบตำรวจแห่งชาติปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าผู้ที่ถูกเสนอชื่อควรจะเป็นพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ในฐานะรองผบตร.อาวุโสลำดับที่หนึ่ง แล้วก็ไล่เรียงลำดับต่อไปจนถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลซึ่งอาวุโสอยู่ในลำดับที่สี่นะครับ แต่กลับเสนอชื่ออาวุโสลำดับที่สี่คนเดียวขึ้นเป็นผบตร.อันนี้เป็นของเดือนตุลาคม แล้วพอมาถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็โดนพี่ศรียื่นปปช.สอบฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงก้าวก่ายแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจเข้าไปอีกเนี่ย เออ โชคชะตาเศรษฐาเอ้ย ไม่น่าเลย เกยตื้นไวอะไรปานนี้นะครับเนี่ย เสด็จพี่นี่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ สรุปแล้วเศรษฐาจะจบเดือนมกราหกเจ็ดหรือว่าก่อนพฤษภาหกเจ็ดเนี่ยเอาอย่างนี้ส่งคำตอบแล้วก็หนีบแบงค์พันส่งมาได้เลยนะครับ